ก่อนเนี่ยดินเตะไม่เข้าเลย
เตะที่นักแข้งหลุด
ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
อืม เห็นผลเลย
ครับเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ตลอดเลย
นี่
เมื่อก่อนนี้
อืม
นี่แปลงเนี่ยเพี้ยไฟเขาดำหมดเลย
วายเป็นยังไงเพี้ยไฟคุณพี่
ทีนี้พวกมาเห็นเฮ้ย มะม่วงนึกมาคุดกันแน่เลยวะนะ
<laughs>
เนี่ยผมเอาเขียวขจีมาฉีดนี่รู้สึกว่ามันมีไส้เดือนเข้ามาอยู่
อืม ว้าว
พอดูแล้วก็สั่งเลย ก็ลองดูเพราะมันไม่เสียหายเราซื้อยามันยังแพงกว่านี้เลย
เออ
แล้วก็เลยเอาลองเอาเอาพอซื้อปุ๋ยสองลูก ยายนี่ได้ชุดหนึ่งแล้ว
สนับสนุนโดยเขียวขจีดินน้ำ น้ำเขียว ฉีดเขียว
เสียงประมือต้อนรับคุณลุงธีรชัยแซ่อึ้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหขอจับมือหน่อยครับ <laughs> ให้เจอกันนะพี่เนี่ยกี่ไร่ครับปลูกสับปะรดเนี่ยฮะ
ตรงนี้ประมาณห้าไร่เศษ
ห้าไร่ทั้งหมดเลยที่ปลูกสับปะรดกี่ไร่ครับ
ของผมสามสิบไร่อะ
สามสิบไร่ทำกี่คน
ครับ คนเดียวครับ
คุณผู้ชมสุดยอดมากรายการคนค้นคนต้องมาที่นี่ <laughs> ย้อนมาเลยดีกว่าครับคุณลุงครับว่าก่อนที่จะรู้จักเขียวขจี
ครับ
ไร่ของเราสับปะรดนั้นมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ โคนเน่า
โคนเน่านี่อ่าหนึ่งปัญหาหลักๆเลยที่เจอซึ่งพบบ่อยไหมครับในก่อนนี้
อ่าอ่า ครับ บ่อยฮะ
บ่อย คือถ้าเน่าก็คืออย่างที่บอกว่าคือตัดทิ้งไปเลย
ตายไปเลย
ตายไปเลยจบเลย
ครับ จบเลย
ต้นนั้นไม่เจริญเติบโตแล้วอ่ะโคนเน่า
ไม่ เรามาปลูกใหม่ก็เน่าอีก
เพราะอะไรอะคุณลุง
อยู่ในสารเอ้เชื้อโรคอยู่ในดินนะ
อ๋อแสดงว่าต้องรอให้เก็บเกี่ยวหมดถึงจะไถดินใหม่
ครับ
อีกหนึ่งรอบ
ครับ
โหนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะพอหลังจากนั้นก็มารู้จักเขียวขจีย้อนไปดีกว่าว่ารู้จักเขียวขจีมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ก็ดูมาประมาณเกือบสองปี
ครบสองปีคุณผู้ชม
ชอบพิธีกรมากเลย
ว้าวขอบคุณครับนี่เป็นไงพิธีกรเป็นไงบ้างฮะ
<laughs> ครับ ตลกดี
ตลกดีและรายการสนุกไหมคุณลุง
ไม่ไม่เครียดฮะดู
ไม่เครียดต้องดูดูนี่ก่อนบ่ายใครเครียดไหมเนี่ย ไม่เครียด
ครับ
ได้ความรู้ด้วยแล้วก็สนุกด้วย
ครับ ดูแล้วโทรสั่งเลย
โอ้สั่งเลยเป็นเพราะผลของรายการที่เสนอไปแล้วสนุกสนานด้วย
ครับ อ่า ครับพิธีกรก็ดีด้วย
สนุกด้วยเออคุณลุง
ค่ะ ดูไม่เครียด
คุณลุงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับรายการนะ
ครับ
<laughs> ก็คือดูแล้วชอบก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อพอมาฉีดเขียวจีเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ช่วยให้ดินดีขึ้น
ดีแล้วต้นชูชันขึ้น
ครับ
นี่แล้วไม่ว่าจะเวลาผ่านไปกี่เดือนกี่ปีเป็นยังไงครับ
ก็ก็มองดูดีอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีการแบบว่าดูดีช่วงแรกๆช่วงหลังกลับมาตกเหมือนยาฆ่าแมลงไม่มีเพราะฉะนั้นฉีดแล้วก็ดีขึ้นดินดีขึ้นไหมครับ
อ่าอ่า ไม่มีอ่ะ ก็ดีขึ้น
แต่ก่อนดินมันเป็นยังไงตรงนี้ฮะ
แต่ก่อนเนี่ยดินเตะไม่เข้าเลย
<laughs> เตะที่นักแข้งหลุด
เออ
ตอนนี้ดินแล้วเตะเป็นไงฮะคุณลุง
หลุดนะ
นี
เอ่อ
คุณลุงเตะแล้วหลุดเออแต่ผมยืนมันก็นิ่มๆอยู่นะ
ครับ
มันเนี่ยมันเอาเท้าชัยเข้าไปได้นี่คือช่วยในเรื่องของดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องใช้เรื่อยๆดีกว่านี้อีก
นี่สับปะรดผลเป็นยังไงฮะ หลังจากฉีดแล้ว
ผลก็ ดีขึ้นอ่ะ
มันใหญ่ขึ้นไหมฮะ
ใหญ่ขึ้นฮะ
มันเห็นทันตาเหรอคุณลุง
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าสมมติว่าอยู่ในช่วงเนี้ย
แล้วก็เพิ่งฉีดได้ลูกแค่นี้เอง
หุยจริงเหรอ
ครับ
ถ้าไม่ฉีดมันจะใหญ่กว่านี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็อีกหน่อยเดียว
นิดเดียวโอ้โหจากลูกแค่นี้คุณผู้ชมเอาแหวกกันดู <laughs> นี่จากลูกแค่นี้คุณผู้ชมพอฉีดไปสองครั้งก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่สุดที่เคยเจอมากี่กิโล
สี่กิโลห้ากิโล
มาพูดถึงเรื่องปุ๋ยบ้างอ่ะห้าไร่เนี่ยสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ครับ
เหลือกี่บาทครับ
พันสองร้อย
<laughs> พูดใหม่
พันสองร้อย
ว้ายพูดอีกรอบหนึ่ง
พันสองร้อยครับ
<laughs> จากสองหมื่นเหลือพันสองร้อย
ครับ
ตัวเลขที่แตกต่างกันมากคุ้มไหมฮะ
คุ้มฮะ
ประหยัดไหมฮะ
ประหยัดฮะ
และคือพันสองร้อยที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันอยู่ตลอดเลยนะ
ครับ
ใบเขียวก็เขียวเขียวตลอดใบตั้งก็ตั้งตลอด
ครับ
และไม่ว่าอากาศแบบไหนมีฝนไม่มีฝนหน้าแล้งก็แล้วแต่มันก็อยู่แบบนี้ตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่าครับ
จากการพิสูจน์มาแล้วทดสอบด้วยสายตาและการใช้จริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีอ่ะ
อืม
ลดลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
อืม เห็นผลเลย
ครับเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ตลอดเลย
นี่เห็นเมื่อกี้ก็ที่บอกว่าด้านข้างเขาปลูกผักจะแนะนำเขาไหมครับ
ครับ
ขอค่าในหน้าเขาเอาง่ายๆเลยนะไร่ละหมื่น
ไม่เอา ไม่ต้องอ่ะ <laughs>
ก็อุตส่าห์แนะนำของดีเขาไง
ช่วยช่วยเขาฟรีๆเลย
อ๋อดีอู้ใจบุญอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไปทนต่อสารเคมี
<laughs> นี่ถ้ามีคะแนนสิบคะแนนให้เขียนว่า
ครับ
จี เอฟ โฟ กี่คะแนนดี
สิบคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนน
โอ้ เอาปรบมือหน่อย <laughs> ให้กับเขียวจีของเรานะครับใช้แล้วใช้เห็นผลจริงๆนะที่เราพูดนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ
ครับ
พูดจากการใช้จริง
ครับ
พูดจากความรู้สึกด้วย
ครับ
ก็ไม่รู้มีอะไรฝากก็มีมะม่วงกับมะพร้าวเอาฝากได้เลย
ฝากคนละอย่าง
เอ้ย
เออมะม่วงมะพร้าวเดี๋ยวเขามาซื้อแล้ว
ดิน มัน ลงไปไม่ลึก
อ่า
มันจะเป็นดินแข็งอยู่ข้างล่าง
ครับซึ่งมันส่งผลเสียในการปลูกพืชอะไรต่างๆไหมอ่ะ
เออ แล้ว มันผลเสียที่
อืม
รากมันลงลึกไม่ได้ที่นี่หน้าดินมันก็ไม่ค่อยจะมีปุ๋ย
อ๋อ ครับ